เรื่องของคนที่ใกล้ชิดทางกรมควบคุมโรคนำชุดข้อมูล 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่ 4 ถึง 10 เนี่ยพบว่า 144 ราย เฉพาะกลุ่มที่สัมผัสหรือกับผู้ป่วยยืนยันเคสก่อน ครอบครัวเจอเยอะที่สุดคือ 81 รายครับ ซึ่งใกล้ชิดกันมากที่สุดคือสามีภรรยา 35 คน บิดามารดา 20 คน ญาติอาศัยอื่นๆ 17 บุตร 9 นี่คือสิ่งที่ต้องนำเสนอท่านผู้ชมว่า ตอนนี้เรา งดลดเลิกกิจกรรมสงกรานต์ท่านจะต้องอยู่บ้านด้วยกันมากขึ้น ทุกคนเป็นคนเสี่ยงทั้งสิ้น มาดูที่ทำงานล่ะ ก็ยังมีสถานที่ทำงานยังเปิดอยู่ พบว่าคนที่ทำงานอยู่มีโรคนี้ 33 คน เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นผู้ที่มารับบริการหรือติดต่อ มารวมกลุ่มกัน พบปะเพื่อน คนรู้จัก ส่วนใหญ่รับประทานอาหารเครื่องดื่มร่วมกัน สงกรานต์นี้จะมีการกลับไปอยู่ที่บ้าน นั่งพูดคุยกัน เจอกัน หรือดื่มกัน ตรงนี้ท่านมีโอกาสติดโรคได้ทันทีนะครับ นี่คือความสำคัญ เราเน้นย้ำนะครับว่าเราไม่อยากให้ท่านได้ป่วย ป่วยแล้วถึงแม้อายุน้อยตายได้เหมือนกัน เราต้องเข้าใจว่า มันมีความเสี่ยงทั้งสิ้น